สวัสดีครับวันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับขนมโอโตริมาเป็นแบบกล่องแบบนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นดราก้อนบอลซุปเปอร์แถมฟรีเหรียญเหล็กดราก้อนบอลซุปเปอร์มีหนึ่งร้อยยี่สิบแบบให้สะสมบวกแบบลับนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มไปลุ้นกันนะครับด้านหน้ากล่องก็เป็นแบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับลายกล่องก็โคตรเท่เลยนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับเป็นดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับผมอ่าภาคใหม่ของดราก้อนบอลนะครับ นี่ครับผมตัวอย่างเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังกล่องนะครับผมอ่านี่ครับมีมากมายหลายแบบนะครับมี แบบที่เราจะต้องไปลุ้นนั่นก็คือแบบเหรียญทองกับแบบเหรียญเหรียญเงินนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันอ่านี่ครับเปิดฝากล่องกันออกมาเราก็จะพบกับขนมนะครับผมนี่ครับขนมโอโตริเป็นซองๆแบบนี้นะครับในกล่องทั้งหมดสิบสองซองด้วยกันนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดสิบสองเหรียญเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับวันนี้เราจะได้เหรียญแบบลับอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่าก็ไม่ได้หวังมากอะไรนะครับขอแค่เหรียญสองเหรียญก็ดีใจแล้วนะครับผมอ่านี่ครับเดี๋ยวผมขอตัวเรียงเพื่อความสวยงามสักครู่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือสองพันยี่สิบสี่นะครับผมอ่านี่ครับยังไงก็ขอสวัสดีชาว เอฟ ซี ช่อง TORA นักสะสมไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมขอให้ปีนี้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ของช่อง TORA นักสะสมนะครับมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะแกะเหรียญออกมาจากซองขนมกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมมาไปด้วยความว่องไวเลยนะครับอ่านี่ครับผมแกะออกมาให้ครบทั้งหมดสิบสองซองสิบสองเหรียญนะครับแล้วเราจะดูไปพร้อมกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับเรามาลุ้นแบบพิเศษกันอ่า นี่ครับเหรียญแบบลับที่เขาว่านั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับผมเริ่มกันที่ซองแรกครับซองนี้เราจะดูกันนะครับอ่านี่ครับเราจะมาหาเหรียญแบบลับกันนี่ครับตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเหรียญแบบลับนะครับมีเหรียญนะครับก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบแบบให้สะสมเรามาหาเหรียญแบบลับกันเลยเรามาเริ่มกันที่ครับซองนี้ซองแรก อ่าซองแรกนะครับผม เราได้เป็นเป็นนี่ด้านหลังก็เป็นเทพเจ้ามังกรนะครับผมแล้วก็เขียนดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับเป็นเหรียญเหล็กนะครับผม อ่านี่ครับอันนี้เป็นฟอสนะครับผมหน้าตาเหมือนฟิสเซอร์เลยใช่ไหมครับผมแต่อันนี้ชื่อฟอสนะครับ อ่าก็ไปหาไปชมกันได้นะครับผมว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับผมสนุกนะครับดราก้อนบอลนะครับอ่าอันนี้เป็นเซอร์แวนนะครับผมนี่เซอร์แวนนะครับผม นี่ครับตัวละครในดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับอ่าก็ใครที่สนใจนะครับอยากดูเนื้อเรื่องก็ไปหารับชมกันได้นะครับผมอ่าเป็นภาคใหม่ของดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลก็มันทุกภาคอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนี่ครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยอ่าอันนี้เป็นถังนะครับผมนี่ลูกชายของเบจิต้านะครับผมอ่าต่อไปครับเหรียญต่อไป เหรียญนี้เป็นเป็นเป็นอ่าอันนี้เป็นโกคูนะครับ หรือโงกุลนะครับ นี่จะเป็นร่างไซยาบูนะครับผมผมสีฟ้านะครับผมอ่า นี่ครับ เรามาดูเหรียญนี้ครับเหรียญนี้เป็นอ่าเหรียญนี้เป็นเบจิต้านะครับผมไซยาบูเช่นเดียวกันนะครับผมสีฟ้านะครับอ่าเป็นเหรียญเหล็กนะครับยังไม่ได้แบบลับนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญธรรมดานะครับอ่าเราไปดูกันต่อครับผม เราไปลุ้นกันต่ออันนี้จะเป็นเหรียญอะไร เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเหรียญนี้ท่านท่านอ่าอันนี้เป็นโงกุลนะครับผมอ่าหรือโกคูนะครับผมกำลังปล่อยพลังเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อครับ ซองนี้เหรียญนี้จะเป็นแบบลับไหมเอ่ยแบบลับไหมเอ่ยอ่ายังไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นโกเทนอ่านี่ครับโกเทนลูกชายของโกคูนะครับผมหรือโงกุลนั่นเอง อ่า เหรียญนี้ครับผมเรามาดูเหรียญนี้กันเหรียญนี้เป็นเป็นเหรียญลับไหมเอ้ยใช่นะครับทุกคนเหรียญนี้เป็นเหรียญลับนะครับอันนี้ครับโบทาโมะนะครับผมนี่ อ่าโบทาโมะนะครับ โอ้ยเหรียญเป็นเหรียญเงินนะครับผมเราได้ไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญเหรียญลับนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเบจิต้าไซยาบูนะครับผมนี่เท่เลยครับผมท่านี้ท่าประจำของเขานะครับผม อ่ายืนเท่ๆหล่อๆแบบนี้อ่าเรามาลุ้นกันต่อครับจะได้อีกไหมครับเหรียญลับ หรือจะได้แค่เหรียญเดียว อ่าอันนี้เป็น เอ่อชื่ออะไรชื่อโรสหรือเปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าหน้าตาเหมือนโงกุลเลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นซามาสุนะครับซามาสุหรือซามาสึนี่แหละครับผมอ่านี่ครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวนี้เป็นเหรียญสุดท้ายไม่อ่าอันนี้เป็นฮิตนะครับผมเราไม่ได้แล้วนะครับเหรียญลับเราได้มาแค่เหรียญเดียวเป็นเหรียญเงินนะครับวันนี้อันนี้เป็นฮิตนะครับ อ่านี่ครับเหรียญเงินเหรียญเดียววันนี้นะครับโบทาโมะนะครับผมเหรียญแบบลับนะครับซึ่งไม่ได้เหรียญทองนะครับนอกนั้นก็เป็นเหรียญธรรมดาแต่ว่าไม่ซ้ำเลยนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับอ่านี่ครับ อันนี้จะเป็นรสป๊อปคอร์นคาราเมลนะครับผมอ่าโอโตรินะครับข้าวโพดอบกรอบรสป๊อปคาราเมลนะครับเรามาชิมกันเลยครับผมอ่านี่ครับ นี่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับผมงำงำงำกรอบอร่อยหอมใช้ได้เลยนะครับผมอ่านี่ครับ สำหรับใครที่อยากจะเก็บเหรียญเหล็กดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับผมก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับขนมโอโตรินะครับ เหรียญแถมฟรีเหรียญเหล็กดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบแบบให้สะสมสามารถหาซื้อได้ที่นะครับห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับผมไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับ เดินเข้าไปหากล่องแบบนี้นะครับผมอ่าดราก้อนบอลซุปเปอร์เหรียญเหล็กนะครับผมน่าสะสมนะครับสายดราก้อนบอลไม่ควรพลาดนะครับสายสะสมไม่ควรพลาดเลยไปตามหาเหรียญแบบลับกันนะครับผมอ่านี่ครับ เหรียญก็สวยทุกแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือแบบลับนะครับต้องไปตามหากันนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ